เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งอิหยัง โอ้ย โอ้ยขี้เดียดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้มูกด้วยนะไปหาฝามาเช็ดแม่โอ้ย บ่กินแล้วบ่กินแล้วโอ้ยบ่กิน ขี้เดียดขี้เดียดโอ้ยขี้มูกวะนี่แม่ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
ขอบคุณค่ะก่อน
อีหลาไปบ่ได้แม่ไปวัด อีหลาไปบ่ได้
เอาอีหลาสิไปกับแม่จังไดแม่ไปวัด
ดีน้ำแกงน้ำแกง
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
น้ำแกงน้ำเย็น น้ำแกง
ไม่กินขี้เดียด
เอาอยากเดินไทยแล้วเนี่ย
ไม่เอาขี้เดียดไม่กินแล้ว
เอาที่กินเอาน้ำเอียง
ขี้เดียดไม่เอา
เอาน้ำเอียงด้านน่ะเอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่
โอ้ยบ่กินแล้วน้ำมีหยังบ่มันเหี่ยวใส่แล้วบ่
น้ำเปล่า
โอ้ยบ่กินขี้เดียด
ไม่ได้เยี่ยวน้ำ
เอาบ่เอาเหนียวเหนียว อมยิ้มเอาบ่ เอา เอาไหมเอาไหม ให้กินเนี่ยเด้อให้พ่อซิมแหน่คำหนึ่ง ให้ซิมแหน่คำหนึ่ง ให้ซิมแหน่เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งอิหยัง มันน้ำอิหยังเนี่ย
น้ำแกง
น้ำแข็ง แซ่บบ่
ไปอาบน้ำให้แน่ไปอาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดแฮงบ่
เผ็ดแฮง